ฝั่งขวาฝั่งขวาวาวฝั่งขวา
เนี่ยข้างหลัง
เอาแล้วเอาแล้วทีมนี้ครับทีมนี้ครับจะขึ้นนำไหม ตอน สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ Channel แล้วก็ Open World Fishing TV นะครับก็เมื่อเช้าเราถ่ายไปแล้ว1คลิปใช่ไหม
ใช่ครับ
ผลปรากฏว่าเป็นยังไงใครแพ้ยกมือขึ้นดีๆ
ผมแพ้
โอ้โหลาบคาบเลยไหม
เห็นกันอยู่อะเนาะ เห็นกันอยู่อะทุกคนต้องเห็นผลงานอยู่แล้วอะค่ะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราแก้มือไหมเด็กๆอะนะโอเคแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะไม่ได้ ตกปลาละครั้งนี้เราใช้การจับปลาเลยไหนใครถนัดเรื่องการจับปลาไหม
ผม
ฮะ
หนูชอบเลยค่ะจับปลาสองมือ
โอ้โห ว้า เหมือนหมิวเลย <laughs> โอเคครับเห็นบ่อด้านหลังไหมครับ
เป็นครับ
นี่ครับบ่อนี้เดี๋ยวเราจะให้ลงไปจับปลากันในนี้มีทั้งปลาช่อนปลาช็อกเกอร์ ปลาไหล อะไรครับอะไร ไม่ไหวเหรอล้อเล่นมีแต่ปลาช่อนล้วนๆมีประมาณเกือบ40ตัวนะครับก็เป็นปลาที่เมื่อเช้าเราตก กันมานั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวจะให้แข่งกันจับปลาช่อนแต่ว่าเราจะลงทีละคู่นะแต่ว่าถ้าเราจะแบ่งเป็นทีมชายทีมหญิงเนี่ยกลัวจะได้เปรียบเสียเปรียบกันฝ่ายชายเขาก็จะแบบ
ดูเขาเป็นแบบว่าแบบเปื้อนไม่ได้อะไร
<laughs> เดี๋ยว สภาพนี้ <laughs> งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะให้ผู้ชาย2คนไปอยู่ทีมหญิงแล้วผู้หญิงอ่ะมาอยู่ทีมชายสัก2คนมันจะได้ balance แต่ดูทรงแล้วบุญน่ะได้แล้ว1เมื่อกี้
โอ้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวให้บุญแต่งหญิงแล้วกันโอเคไหมบุญ
เนี่ย
ได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> แล้วบุญอยากได้ใครเป็นเพื่อน
เบา
นานไงได้ไหมวาว ได้ไหม พอได้ครับโอ้ได้งั้นเดี๋ยวฝ่ายหญิงเดี๋ยวขอให้มาอยู่ทีมชายสัก2คนใครอยากไปดีครับ หมิวใครการ์ตูนโอเค สลับเลยเป็นทีมนี้กับทีมนี้นะครับทีมนี้ก็จะออกแบบแมนๆเลยนะเดี๋ยวเราไปเติมหนวดเติมเครากันแล้วก็เดี๋ยวมาแข่งจับปลานะครับทีมไหน จับปลาได้ครบ4ตัวก่อนชนะ ไปเดี๋ยวเราไปแต่งตัวก่อนเดี๋ยวกติกาเราว่ากันอีกทีไป
เนี่ยลงไป
เร็วได้
ไม่ได้ไม่เป็นไรใส่ใต้สะดือไม่ได้ใส่ใต้สะดือลูก
ได้ เดี๋ยว ขำอะไรกัน ไหน เอา <laughs> ไอเราก็ว่าขำใครกันโอ้ยตายแล้ว <laughs> โอ้ยสุดยอดเลย
โอ้ยเก่ง
และนี่นะครับนั่นก็คือทีมผู้หญิง โอ้ ย อุ้ยน่ารักอ่ะแต่ละคน โอ้ดูนี่3 2 1เนี่ย ว้าวพอดิ เป็นไงครับเป็นไงครับ FC แล้วก็ทีมผู้ชายนะครับ ทีมผู้ชายนะครับมาดูครับหล่ออย่างเท่เลยครับนี่น้องการ์ตูนโอ้โหเหมียวลืมซื้อที่โกนหนวดมาวะเนี่ย <laughs> เฟิร์มเลยจอห์นวิกโอ้ นี่ครับนี่ครับกฎกติกาวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้กติกาของการวิ่งเปรี้ยว เราก็คือจะวิ่งกันทีละคน สมมุติคนแรกวิ่งเนี่ยก่อนที่เราจะจับปลาเนี่ยเราจะต้องอาบน้ำก่อนโดยการที่ตักน้ำเนี่ยราดหัวเสร็จเราก็ต้องปะแป้งนะครับปะแป้งแล้วก็ ไปจับปลานะครับจับปลาข้างในโคลนนะครับจับให้ได้แล้วก็วิ่งขึ้นมาบนโคกเนินด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยจะมีเข่งของแต่ละคนก็เอาเข่งก็เอาปลาเนี่ยเอาไปใส่ในเข่งแล้วก็วิ่งมาแตะมือเพื่อนคนที่2นะครับทำแบบนี้ไปจนครบทีมไหนได้ปลาครบ4ตัวก่อนทีมนั้นชนะไปเลยและที่สำคัญครับวันนี้พี่ชายโอนเงินมาสนับสนุนด้วยนะครับ ทีมที่ชนะเลิศได้เงินไปเลยนะครับทั้งหมด 4,000 บาท จริงจังการ์ตูนก็ร้อนเงินไหมฮะ ทีมฝั่งนี้นี่ใคร1 2 3 4ครับเนี่ย
ผมหนึ่ง
เฮ้ย ไม่ปรึกษาเพื่อนเลยเหรอทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาบอกให้ผมหนึ่ง
โอเคโอเคอ่ะวาว1แล้วใคร2ครับ
ใครคะ พี่หลี พี่ก็ได้
2 3ครับ
บุตรสุดท้ายก็ได้ หนูสุดท้ายใช่ปะพี่คนสาม
แล้วฝั่งนี้ครับ 2อ๋อการ์ตูน3อ๋อ โอเคโอเค
มาแล้วโอเค
ไปเดี๋ยวเราไปประจำที่กัน
พี่
พร้อมแล้วอาบน้ำครับ ปะแป้งก่อนปะแป้งก่อน ปะแป้งก่อนทั่วหน้าทั่วหน้าไปลงไปเลยโอ้ยเฮ้ยว้าวว้าวว้าวปลาละปลาละอ๋อมาหาตรงนี้ครับมาหาตรงนี้ครับ มาหาตรงนี้ครับยังไงยังไงเจอไหมครับ ยังไม่เจอเลยไม่มีใครเจอเลย40ตัวปลาช่อน40ตัวไม่เจอเลยหรือไง ตายแล้ว ไม่มีเลย เอา40ตัวเอาแย่งกันแย่งกัน นึกว่าจะง่ายครับ นึกว่าจะง่ายครับ ช่อน40ตัวในบ่อนี่หากันไม่เจอครับ เรียบร้อยครับโอ้ยโอ้ยน้องเลมอนครับน้องเลมอนมาแล้วครับเลมอนกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปฝั่งขวาฝั่งขวาวาวฝั่งขวา ไปแล้วครับน้องวาวน้องวาวเอาไว้ตกน้ำกันหนึ่งทีแท็กแท็ก ไปแล้วครับฝั่งโน้นครับนี่พี่หลีพี่หลี เอาแล้วครับปะแป้ง ปะแป้งปะแป้งเอาลงน้ำ โอ้โตยังไม่ได้เลย โตยังไม่ได้เลย ฟัง นี่ไงโตใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆดิค่อยๆจับดิ โอ้ไม่ง่ายเลยครับ FC ไม่ง่ายจริงๆครับ ค่อยๆต้อนเข้ามุม
พี่มันอยู่นั่น
เอาแล้วเอาแล้วทีมนี้ครับทีมนี้ครับจะขึ้นนำไหม ตอน ถอดเสื้อช้อนไหม แย่งกันแย่งกัน ดูตูน
พี่ปัญหาพี่กับตัน ยิ่งร้อนเงินอยู่ แต่ก็กระโดด
โตต้องใจเย็นๆ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วขึ้นนี่เลยไปแล้วไปแล้วครับวิ่งไปวิ่งไปขึ้นฝั่งแล้วครับ โอ้โหกว่าจะได้ครับกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปเลย เร็วเอาใหม่เอาใหม่ไปไหนไปไหนระวังหล่นระวังหล่น
ฝั่งเราอะ
ไปไปไปเอาแล้วครับไปแล้วครับโตโต้ครับ ใส่มาวิ่งวิ่งไปแท็กเพื่อน <laughs> พี่ชัยดูไว้พี่ชัยดูไว้
พี่ลี
ไปไหนต้นไปไหน หลงทาง
มุมนู้นตูนนู่นน่ะไปอยู่มุมนู้นน่ะมุมขวามือมุมขวา
มาแล้วครับฝั่งนู้นจับได้แล้วครับวิ่งมาแล้วครับว้ายเร็ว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 เอาแล้วครับทีมผู้หญิงครับโอ้โหขึ้นไปอีกแล้วปีนขึ้นไปครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้พี่ชัยดูเอา โอ้กิ้งลงไปเลยครับ ฝั่งไหนอ่ะ ขวาใช่ใช่ มากลับมากลับมา เอาแล้วครับฝั่งนั้นครับ นี่หนิง Fishing NC ครับ เอาแล้วโดนแย่งแล้วครับ เฮ้ยนี่เอาแล้วครับการ์ตูนใจเย็นใจเย็นการ์ตูนใจเย็น ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ ว้ายยยยโอเคมาแล้วครับมาแล้วครับครึ่งทางแล้วการ์ตูนขึ้นไปอย่างมั่นใจการ์ตูนขึ้นไปอย่างมั่นใจว้า เฮ้ย เฮ้ยฝั่งนี้ก็จะได้เหมือนกันครับเอาแล้วครับเอ้ยหล่นอีกแล้ว ตูนขึ้นไปอย่างมั่นใจ เอาขึ้นไปนี่ จิกจิกไป เออเร็ว เฮ้ยโอ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นแซงแล้วตูน โอ้ย โอ้โห ลงมา โอเคไปวิ่งวิ่งไปแท็กเร็วเร็วพี่หมิวรออยู่ เอาเลยเอาเลยเร็ว มาสุดท้ายครับสุดท้ายครับน้องบุญครับ ฝั่งนี้เพิ่งคน3ครับ คนท้ายแล้วครับคนท้ายแล้วครับน้องบุญ บุญน้องบุญ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นพี่มิวนู่น
น้องบุญนี่คนสุดท้ายแล้วครับถ้าได้แต้มนี้ชนะเลยครับ <laughs> ไม่ง่ายจริงๆขนาดเห็นหัวแล้วนะ มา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 เข้าให้ครับ โอ้ย โอ้ยโดนแย่งครับโดนแย่งเอาไม่ได้ครับได้ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับจบไหมครับจบไหมครับ จบไหมจบไหมไปแล้วไปแล้ว จบไหมจบไหมเรียบร้อย โอ้โห โอเคครับสุดท้ายแล้วเราก็ได้ผู้ชนะนะครับนั่นก็คือทีมผู้หญิงเหมือนเดิมโอ้โห ชนะแบบเฉือนๆอีกแล้วเนาะแต้มหนึ่งนะโอ้โห
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยว่ะ สวยอ่ะน่ารักอ่ะ
เหนื่อยเอาเรื่องนะ
โอเคครับอันนี้ก็เป็นเงินรางวัลนะครับจากพี่ชัยนะครับชลบุรีนะครับมอบให้นะครับ 4,000 บาท รับไปเลย
ค่ะเป็นตัวแทนแล้ว
แล้วก็สำหรับผู้แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับมีรางวัลปลอบใจนะครับ 2,000 บาท บาย เป็นยังไงบ้างครับ FC คลิปนี้สนุกไหมครับ โอเคครับก็ถ้าอยากให้น้องการ์ตูน พี่หลีแล้วก็พี่หนิงนะครับมาร่วมแจมกันอีกนะครับคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับเดี๋ยวมาอีกแน่นอนนะครับผมโอเค
คราวหน้าจะร้ายแรงกว่านี้ไหมคะ
<laughs>
แต่วันนี้สนุกมาก
ครั้งหน้าน่าจะเป็นบ่อใหญ่กว่านี้แล้วก็เอาสวายมาลง
โอ้โหสับจะปลาสวาย
สบายจับได้ อันนี้คนเดียวเลย
เฮ้ยไม่ครั้งหน้าเราแข่งจับกบดีกว่า
โอ้ยไม่มา
อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็โอเคสวัสดีครับนี่สนุกกันทุกคนเลยวันนี้